สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ กับครูกัญญารัตน์สุขสุวรรณค่ะ เราจะเจอทุกวันศุกร์นะคะ ศุกร์นี้เราจะทบทวนกันก่อนสอบนะคะ สิ่งที่ครูจะทบทวนให้นักเรียนวันนี้ก็คือ จะเป็นสระอือ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือได้นะคะ บทที่สี่ มันจะอยู่ในบทที่สี่ค่ะนะคะ หน้าหกสิบนะคะ หน้าหกสิบ อ่า ครูขอสีนิดนึง หน้าหกสิบนะคะ สระอือนะคะ สระอือ ถ้าหากว่าไม่มีตัวสะกด นักเรียนสังเกตดู ก็จะบอกว่าจะมีตัวออ่างนะคะ อยู่ในคำนั้นด้วยนะคะ แต่ถ้ามีตัวสะกดก็จะไม่มีตัวออ่าง เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ การอ่านแจกรูปกันนะคะ นักเรียนนะคะ คำแรกเลยค่ะ ก ก อือ กือ นะคะ นี่คือคำที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนสังเกตดูว่าคำก อือ กือ นะคะ ก็จะมีตัวออ่างอยู่นะคะ ต่อมา ขยายหน่อยค่ะ ต่อมา ดอ อือ ดือ ตอ อือ ตือ ถอ อือ ถือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ คอ อือ คือ ชอ อือ ชือ มอ อือ มือ นะคะ นี่คือสระอือค่ะนะคะ ที่เราอ่านไปเมื่อกี้คือสระอือที่ไม่มีตัวสะกด เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นสระอืออีกเช่นเดิม แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะเป็นสระอือที่มีอะไรคะ ตัวสะกด เราจะมาเริ่มด้วยอันแรกนะคะ ที่มีแม่กลก็คือตัวนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือปออือนอปืน ขออือนอขืน คออือนอคืน ยออือนอยืน ต่อไป มอม้าสะกดคือแม่อะไรคะ แม่กลมใช่ไหมคะ สระคำที่มีสระอือ สะกดด้วยสระอือแล้วมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ เริ่มนะคะ ดอ อือ มอ ดือ โทษค่ะ ดื่ม ลอ อือ มอ ลืม ยอ อือ มอ ยืม อ อือ มอ อืม นะคะ ต่อไป คำที่ผสมด้วยสระอือและมีดอเด็ก สะกดนะคะ อ อือ ดอ อืด หอ อือ ดอ หืด ชอ อือ ดอ ชืด ยอ อือ ดอ ยืด นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูลบออกหน่อย นักเรียนจะได้เห็นชัดๆ คราวนี้เราจะมาเริ่มในส่วนของการอ่านสะกดคำนะคะ คำว่ามืด คำว่ามืดนะคะ มอ อือ ตัวสะกดคือดอนะคะ เวลาอ่านว่าก็คือมอ อือ ดอ มืดนะคะ นี่เราแยกพยัญชนะก็คือมอม้าสระสระอือ ตัวสะกดดอเด็กนะคะ อ่ะ เปิดหน้าต่อไปค่ะลูก ดูหน้าคำต่อไปนะคะ คำว่าฟืน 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 พยัญชนะคือ ฟอฟัน สระอือ ตัวสะกดนอหนู ก็คือแม่กล สะกดว่า ฟออือนอ ฟืนค่ะนักเรียน จำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เป็นการอ่านสะกดคำจะต้องมีตัวออ่างมาด้วย สังเกตไหมนะคะ อ่ะคำต่อไป คำว่า ยืน พยัญชนะยอยักษ์ สระอือ ตัวสะกดนอหนู วรรณยุกต์เอก นักเรียนอย่าลืมค่ะนักเรียน เวลาสะกดนะคะ ก็จะเป็นยอ อือ นอ ยืน ไม้เอก อ่านว่าอะไรคะ ยื่น นะคะ คำต่อไปคำว่า กลืนค่ะ พยัญชนะคือสองตัวใช่ไหมคะ คำควบกล้ำก็คือกอกับลอ สระอือ ตัวสะกดนอ หนู จำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นคำควบกล้ำสระที่เราเขียนเนี่ยนะคะ มันจะต้องเขียนตรงกับพยัญชนะตัวที่สอง เห็นไหมนี่พยัญชนะของเรานะคะ เขียนตรงกับ สระของเราจะเขียนตรงกับพยัญชนะตัวที่สองนะคะ อ่ะเรามาดูกันค่ะว่าสะกดว่าอะไรคำนี้ กลอืน อ่านว่ากลืนบางคนถามว่าครูขาถ้าหนูจะเขียนว่าถ้าหนูจะสะกดว่า กรอ อือ โทษค่ะโทษค่ะผิด กรออือ นอ อ่านว่ากลืนได้ไหมคะ ได้ค่ะ นักเรียนจะเขียนแบบข้างล่างนี้ก็ได้ นะคะต่อไป ปลื้ม คำว่าปลื้มพยัญชนะ เช่นเดิมค่ะ ปกับลอสระ อือตัวสะกด ตัวอะไรคะตัวมอหมาวรรณยุกต์อะไรคะวรรณยุกต์โท นักเรียนอย่าลืมนะคะเวลาสะกดคำต้องเป็น ปลออือมปลื้มไม้โทต้องมีนะคะนักเรียนไม้โท ปลื้ม นะคะ หรือจะเขียนได้อีกแบบคืออะไรคะนักเรียนลองดูซิ ปอ อือ มอ ปลื้ม ไม้โทครูขอเขียนข้างล่างนะไม้โท ไม้โท ก็เป็นคำว่าอะไรครับปลื้มเหมือนกันนะคะอ่า โอเคนะคะ ต่อไป หมดแล้วค่ะนักเรียน ครูลืมไปหมดแล้วนิดเดียวเองวันนี้สระอือครูขอทวนนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงสระอือนะคะที่ไม่มีตัวสะกดเป็นไงคะจะมีตัวอ อ่างเคียงข้างหลังนะคะแต่สระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวออ่างออ่างจะหายไปนี่ยกตัวอย่างคำว่าอะไร คออือคือดีกว่า คออือคือไม่มีตัวสะกดใช่ไหมแอบจะมีออ่างอยู่แต่ถ้ามีตัวนอหนูสะกดเข้าไป จะเป็นอะไรคะคออือนอคือออ่างเป็นไงคะหายไป นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้สระอือให้นักเรียนไปทบทวนให้ดีครูหวังว่าในการสอบนักเรียนจะทำแบบทดสอบกันได้นะคะขอให้โชคดีในการสอบค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน